สวัสดีครับพี่ปักเป้าสวัสดีครับสวัสดีพี่แต้มนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ พูดคุยกันได้นะครับผม สักนิดหน่อยสักนิดหน่อยนะครับ สวัสดีป้าตรีนะครับ นี่อาจจะสภาพแบบสดๆนิดนึงนะครับ เราต้องใช้ฟิลเตอร์ช่วยนะ ไปอยู่ห้องครับ ไปวิ่งออกกำลังกายมาเหนื่อยโห สุดยอดครับพี่ปักเป้า สุดยอดมากครับ สวัสดีพี่พอนะฮะ ไปเคาท์ดาวน์ที่ไหน ผมก็น่าจะอยู่ห้องนี่แหละครับ เคาท์ดาวน์อยู่อยู่ห้องยาวๆครับ สวัสดีพี่เอกลักษณ์นะครับผม โควิดแบบนี้อยู่บ้านจ๋าใช่แล้ว นะครับ ต้องอยู่บ้านครับช่วงนี้โควิดนะครับ สวัสดีพี่ติ๊ดนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาก็มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม วัน สุดท้ายของปีนะครับนะพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับผม สวัสดีน่ารักขอบคุณครับผม เข้าที่ห้องเหมือนกันครับแน่ พี่แต้ม จริงอยากออกไปหากินหมูกระทะมากเลยแต่ว่า ร้านน่าจะปิดกันหมดแล้ว ใช่ไหมกรุงเทพร้านเขาปิดกันใช่ไหม สวัสดีครับพี่ปลา อยู่บ้านเหมือนกันนะฮะ จริงทุกคนก็ต้องอยู่บ้านแล้วแหละครับใช่ไหมเขาไม่ให้จัดงานนี้ใช่ไหม เขาดาวที่ดาดฟ้าวันนี้อ๋อพี่แจนสุดยอดเลยอ่ะ อิจฉา สุดลูกชายตอนนี้อยู่ที่ไหนผมอยู่กรุงเทพครับผมคุณแม่ประหยัดครับขอบคุณนะครับผม ก็ตื่นยังตื่นแล้วครับ ตื่นยังไม่ตื่นไม่รู้ คืนนี้คงได้นั่งเล่นเกมข้ามปีโอสุดยอดพี่ปักเป้า ใช่ใช่ไหมร้านปิดใช่ไหมฮะเขาดาวเขาดาวอยู่นี่แหละครับอยู่ห้องนี่แหละครับมื้อนี้ ไม่ได้ไปไสแล้วครับ สวัสดีครับ Happy New Year ก่อนนะครับผมเช่นกันนะครับพี่ พี่โบกี้ใช่ไหม Happy New Year ก่อนเลยเด้อ อาจจะหลับใส่เข้าดาว <laughs> <laughs> มีใครเคาท์ดาวน์คนเดียวเหมือนผมบ้างไหมครับ มีใครเคาท์ดาวน์คนเดียวไหมครับวันนี้ สวัสดีน้องเนยนะจ๊ะ อยู่บ้านครับ โอ้ พี่สุภาพร สวัสดีนะครับผม เคาท์ดาวน์ที่บ้าน อยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้างครับผม วันถามไปแล้วนะฮะ ใน Facebook นะครับผม โอ้ มีคนมาตอบหลายหนึ่งเนาะ นะฮะ เคาท์ดาวน์ใสผู้บ่าวยโส ผมอยู่กรุงเทพครับ อยู่กรุงเทพอยู่ห้องนี่แหละครับ บ่ได้ไปเคาท์ดาวน์ไสเลยครับ อยู่ห้องยาวๆครับ บ่กล้า บ่ บ่กล้าค่อยออกไปไสหรอกครับ ย้านโควิดนะครับ สวัสดีครับคุณนันวันนะครับผม สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ทางเหนือบ่น้อ อยู่ห้องใช่ไหมครับพี่นันพัฒน์นะครับผม ส่วนหลายก็อยู่ห้องกันเนาะ เคาท์ดาวน์ เคาท์ดาวน์ที่ห้อง พี่จิ๋วเหรอครับ เคาท์ดาวน์อุดร อยู่ อยู่คนเดียวเพิ่นว่า โอ้ สุดยอด สุดยอด เล่นไพ่ป๊าด เจ้าอยู่ไสพี่แต้ม เจ้าไปนับเลขติ เจ้าคือมีหมู่เล่นวะ คิดถึงนะครับ คุณน้องนัทน้องเนยคิดถึงเหมือนกันนะครับผม พี่ปายมีนอนอยู่บ้านคนเดียว <laughs> เหมือนกัน เหมือนกันครับ เหมือนกัน อยู่หอพักกทมนะฮะ ทำงานจ้า บ่ได้ไปเข้าดาวไสเลยนะครับ คุณทัศริยานะครับผมนะ โอ้ สู้ๆนะครับเด้อ แต่ทำ ยังทำงานอยู่ก็สู้ๆ สู้ๆนะครับ ใครที่บ่ได้หยุดติครับ ปี ปีใหม่ ทำงานยาวๆเลยติ สวัสดีพี่มาเรนีนะครับ มีความสุขมากนะครับ เช่นกันนะครับผมนะ มีความสุขมากนะครับ มาเคาท์ดาวน์กับพี่กัต อะไรนะ มาเคาท์ดาวน์กับค่ะพี่กัตที่รีสอร์ท มาเคาท์ดาวน์กับครอบครัวหรือเปล่าน้องเนย หรือว่าน้องเนยอยู่ที่รีสอร์ทที่อุดรเหรอครับ กับครอบครัวหรือเปล่าครับ พูดแล้วคิดถึงบรรยากาศที่กระบี่ <laughs> นับเลขวะ นับเลขวะ ไม่ได้ ไม่ได้ ออกสื่อไม่ได้นะ นับเลขเนี่ยออกสื่อไม่ได้นะ คุณแต้มนะ ไม่ได้นะ <laughs> คิดฮอดครับ คิดฮอดหน้าฮ้าน โอ้ คิดฮอดคือกันครับผม มีโอกาสก็ไปมายาวหน้าฮ้านกันเด้อ ให้โควิดมันเซาไวๆ ให้มีวัคซีนมาช่วยรักษาเร็วนะครับ สิได้แบบกลับมาปกติ อยากร้องเพลงแล้ว อยากเจอพี่น้องแล้วนะครับ รักนะน้องนัทน้องเนย รักเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับน้องกัส สวัสดีครับคุณอาซิสใช่ไหมฮะ บุญมานะครับผม เข้าดาวที่บ้านใช่ไหมครับพี่ โอ้ คือกัน คือกัน ผมเสียดายผิดกันที่ผมไม่ได้อยู่ยโส ผมอยู่กรุงเทพวันนี้ ผมยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ดีจ้า เขาดาวที่บ้านจะนอน อ่า นี่ก็เหมือนกันครับคุณพรดานะฮะ ไม่ได้กลับพิษณุโลกย่านโควิดมา พิษณุโลก คิดถึงนะครับ คิดถึงเหมือนกันนะครับ คุณแม่นันพัฒน์นะครับ อยู่ที่รีสอร์ทที่เมืองเลยใช่ไหมครับน้องเนย อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวัสดีคุณรัตติกรนะครับ คิดฮอด คิดฮอดที่กันครับผม ไปเข้าดาวใส่เนาะ หนาวบอ ตอนนี้หนาวไหมอ่ะ ผมก็ว่าก็มีลมอยู่นะ ตอนนี้ก็มีลม ลมพัดว่อยๆอยู่นะ เคาท์ดาวน์ที่คอนโด โอ้ยแต่ลมดีนะ ลมดีนะ ลมดีเด้อ ลมดีเด้อ อาจสิหกแหน่จักหน่อยเด้อ พู้นน่ะ แน่ บรรยากาศที่คอนโดเรา ลม เอ้ย ลมหนาวนะเนี่ย หนาวอยู่ หนาวอยู่พี่น้อง หนาวอยู่ครับผม ไคแหน่อยู่ ไคแหน่อยู่ อยู่แต่ในห้องก็เลยบ่รู้ว่ามันหนาวบ่ แต่ว่ามันหนาวอยู่เดะ ว่ามันหนาวอยู่ ในกรุงเทพหนาวอยู่ จะกลับยโสตอนไหนคะ ผมก็ว่าอีกวันสองวันนี้แหละครับ ถ้าเขาให้กลับได้นะครับ สวัสดีป้าออนนะครับผม ไม่หนาวเหรอพี่ติ๊ด พี่ติ๊ดอยู่สุพรรณไม่หนาวเหรอ กรุงเทพหนาวอยู่นะ เมื่อกี้ลมเย็นอยู่ วันนี้ที่กทมอากาศเย็นใช่ไหมครับ ผมก็อยู่ห้องทั้งวันเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเย็นหรือเปล่า ผมเดินออกไปเมื่อกี้ลมเย็นอยู่ ลมเย็นอยู่ กรุงเทพลมเย็นดี อยู่บ้านจ้า อยู่ไสน้อ อยู่บ้าน หัวหินลมแรงคลื่นแรงมาก โอ้ ลมแรงเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับ คุณวายุเขาดาวที่บ้านนะฮะ ชัยภูมิหนาวมากใช่ไหมป้าตี ฝั่งอีสานน่าจะหนาวมากนะตอนเนี้ย หนาวคักมั้งครับ ยโสธร สวยนะ อ่า สุพรรณร้อนมาก อ๋อ จริงเหรอครับพี่ติ๊ด ทำไมสุพรรณร้อน อากาศหนาวๆ เจอไฟคริสต์มาสแบบนี้ฟินอะ ใช่ไหมฮะ สวัสดีปีใหม่ครับพี่อ้อย อีแม่อยู่ห้องพักประจำน้ำ ลมเย็นใช่ไหมครับ ลมเย็นดีเนาะ อากาศแบบดีอยู่ ลมเย็นๆนะครับ ลมเย็นๆ ประตูน้ำไป อ๋อ อยู่แถวประตูน้ำตึกใบหยกเหรอครับ เพิ่งจะหนาวเมื่อวานนี้ อ๋อ แสดงว่า ตอนนี้กำลังเข้าสู่แบบหนาวๆอีหลีแล้วแม่นบ่ ถ้ามาก็มาเลย ได้พักหน้ารีสอร์ทค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ โอ้ น้องเนย สุดยอดเลยนะครับ นอนสบาย นี่ผมก็อยู่ห้องทั้งวันเลยนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยออกไปไหนแล้วครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ safe safe นะฮะ แต่รู้สึกว่าเวลา เวลาอะไรนะ เวลาเราอยู่ห้องเฉยๆเนี่ย เรามักจะแบบอยากกินนู่นอยากกินนี่มากกว่าการที่เราออกไปข้างนอกนะฮะ เราก็จะสั่งแกร็บสั่งอะไรไปไง โอ้โห สนุกครับ ของกินนะฮะ เขาให้กลับได้นะคะ น้องสายมัน อ๋อ ใช่ไหมครับพี่ติ๊ด จริงๆกลับได้แหละ แต่ว่าก็ต้องไปรายงานตัวกับทาง ทางอสมเนาะ ทาง ทางตำบล ทางหมู่บ้านนะเนาะ แมนค่ะ ลมแรงมากวันนี้เลยหนาวใช่ไหมป้าตี เออ จริงๆตอนที่ผมกลับไปบ้าน กลับยโสรอบที่แล้วก็โหลมเย็นแบบหนาว สิบแปด องศานะครับ อากาศดีมาก ตอนนี้เท่าไหร่นะยโสน่าจะหนาวมากอยู่ หนาวถึงวันที่สาม เพราะงั้นออกไปรับบรรยากาศได้ใช่ไหมพี่ปาย ที่หัวหินใช่ไหมครับ แต่จริงๆทะเลน่าจะจะหนาวไหมลมทะเลมามันก็จะหนาวมากเหมือนกันนะ มาเล่นบ้านเด้ออยากกลับอยู่ครับ แสดงว่าพี่กัดไม่ออกไปไหนครับใช่ครับไม่วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะครับวันนี้อยู่บ้าน นอนเบิ่งหนังเบิดมื้อมื้อนี้ สวัสดีอ๋อพี่ติ๊ดใช่ใช่ไหมครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีคุณน้องยาหยีด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้ทักทายกันนานนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนแค่มาพูดคุยทักทายนะครับวันสุดท้ายของ ปี เก่านะฮะพรุ่งนี้ก็ปีใหม่นะครับปีหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีคุณคนึงนิดด้วยนะครับ สวัสดีครับผม อากาศเย็นงดอาบน้ำข้ามปีจริงเหรอพี่แต้มไม่ได้มั้ง อดไม่ได้ดอก โหแต่ตอนที่แบบกลับยโสไปก็คือเย็นมากแล้วก็ที่บ้านก็คือไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วแบบ หนาวมากนะครับอาบแบบเย็นเยือกเลยแหละ อาบน้ำแบบโอ้ย สุดๆนะแต่พออาบแล้วก็อุ่นๆเนาะเวลาหนาวๆเนาะแล้วอาบน้ำเย็นๆเสร็จก็จะอุ่นมากนะครับ ปีใหม่พี่กั๊ตไปไหนครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับน้องเนยถ้าถ้าได้ไปก็คง กลับบ้านอีกสักสองสามวันเลยฮะ เพชรบูรณ์หนาวมากลมแรงด้วยโอ้เพชรบูรณ์นี่ เขาค้อใช่ไหมฮะ เขาค้อใช่ไหมฮะหรืออะไรนะ โซนนู้นนะ หนาวมากลมแรงด้วยจริงอยากไปเที่ยวมากเลยแต่โควิดใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้หรอกแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งให้หายก่อนค่อยไป <laughs> ทะเลคลื่นแรงใครมาเที่ยวก็ลงเล่นน้ำไม่ได้อันตรายเดินชายหาดพออืมเขาให้ไปเที่ยวกันได้ใช่ไหมพี่ปายหัวหินน่ะ เขาเขายังให้ไปเที่ยวกันใช่ไหมหมายถึงว่าสมมุติคนเขาไปพักผ่อนกัน บ่ร้องเพลงบอกมื้อนี้ไม่ได้ร้องครับมื้อนี้มาคุยซื่อๆ Happy New Year นะคะเฮียเช่นกันนะจ๊ะหนูน้องยาหยีนะครับผม ร้องเพลงฟังแหน่เอา เจ้าอยู่มองใดคิดฮอดเด ลา เวลาตีห้าตรงหน้าเซ เว่น อย่าลืมไปฟังด้วยครับเพลงใหม่ผมนะฮะตีห้าหน้าเซเว่นนะครับซินดี้ค่ะ บ้านค่ะสวดมนต์โอ้ สุดยอดสุดยอดครับผมสาธุเออเดี๋ยวผมไปสวดมนต์บ้างที่บ้านนี่แหละเดี๋ยวไปหาหนังสือสวดมนต์กันดีกว่าเราจะมาสวดมนต์เขาดาวข้ามปีกันนะครับเพราะว่าเขาห้ามเขาก็ไม่ให้สวดมนต์ที่วัดกันใช่ไหมวันนี้ สวัสดีปีใหม่ครับผมคุณทัศริญญานะฮะปีใหม่น้องกัดรวยๆสาธุครับพี่นภัสนันเช่นกันนะครับผมต้มน้ำอาบสิครับโอ้ยตอนอยู่บ้านก็ไม่ ไม่ไหวครับไม่อยากต้มด้วยมันเปลืองเตาแก๊สนะครับ อยู่ที่เมืองเลยหนาวมากเลยค่ะก็ใส่เสื้อไซส์ลายเชิ้ตนะ น่าจะ เอ็ม นะพี่ ถ้ามันยังไม่อ้วนขึ้นนะ คิดฮอดบ้านคิดฮอดที่กันครับ แต่ว่าผมได้กลับไปก่อนแล้วผมโชคดีผมได้กลับไปก่อน ได้จ้ามาเถอะพี่ยังแอบมาเที่ยว <laughs> จริงเหรอพี่ปาย ผมว่าพี่ปายนี่ก็สายสายเที่ยวแบบคาเฟ่เหมือนกันนะ สวัสดีพี่ออยครับผม เป็นยังไงบ้างเนาะทางอุดรตอนนี้ สวัสดีพี่คณะหมูกรอบ โอ้โหอุดรสิบแปดองศา เห็นเห็นทางพี่ๆนะ พี่อีฟลงอะไรเนี่ยโอ้ยจัดอีเวนต์กันสุดยอดเลยเด้อทางคุณเด้ออุดรเด้อสุดยอดจริงๆนะบรรยากาศดีมากนะครับ ผมนึกว่าจัดงานปีใหม่แบบจริงจังนะพี่ออยนะฝั่งนู้นนะฮะอิจฉาอิจฉา เดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวผมจะแวบกลับบ้านแล้วล่ะฟังทุกวันใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากๆครับ พี่คนึงนิดครับ สดมากขาวมากครับผม ยิ่งสดมากเท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งปรับให้หน้าเราขาวมากขึ้นเท่านั้นนะ <laughs> เพราะว่าเรามาแบบสดๆจริงๆใช้ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ช่วยได้ฟิลเตอร์ช่วยได้ผมไม่อยากให้ทุกคนดูสภาพสดๆไปมันก็ไม่ดีเนาะ L ได้ไหมเผื่อๆได้ครับ สวัสดีคุณแม่ไอซ์ด้วยนะครับผม พี่กินที่บ้านยาวๆสองวันเลยครับ โอ้พี่เบสสวัสดีครับผม โอ้โห แต่บ้านพี่เบสบรรยากาศดีไง พี่เบสมีสวนอะพี่เบสได้จัดสวนป่ะจัดสวนที่บ้านป่ะ พี่ออย พี่ออยผมเห็นพี่อีฟ พี่อีฟลงอะไรอะอะไรนะฆ่าเชื้อก่อนอะมันคือมันคือวัคซีนใช่ไหมฮะ วัคซีนใช่ไหมที่แช่ แช่น้ำแข็งกันนะ <laughs> คืออยู่ด้วยผมว่า อุบลสิบเจ็ดโอ้แต่อิจฉาสวัสดีพี่เบสด้วยนะฮะ ปีใหม่นี้ขอสุขภาพแข็งแรงสมดังใจ ขอบคุณนะครับพี่พายเช่นกันนะครับผมนะ มีโอกาสนะครับ โควิดหายมาเจอกัน สวัสดีพี่เอด้วยนะครับผมหนาวหนาวหมูทะเนี่ยผมไม่อยากกินหมูกระทะแต่ผมไม่กล้าไปกินเดี๋ยวอากาศแบบนี้นะหมูกระทะมันจะดีมากเลยนะพี่เอแวะมาดิพันคนละโซนไงพี่ออย คนละฝั่งไงผมมันต้องออกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝากเผื่อด้วยนะครับ พี่ออยพี่เอพี่อีฟนะฮะแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับ ผมทางอุดรนะครับ จัดหมูกระทะเผื่อเลยเด้อตอนนี้บรรยากาศดีๆ <laughs> สดแล้วหน้าอิ่มเลย ก็คืออ้วนใช่ไหมครับ ง่ายๆก็คืออ้วนใช่ไหมครับถูกสายคาเฟ่คาเฟ่ไหนดัง โอ้โห สุดยอดพี่ปาย ผมว่าพี่ปายอ่ะ น่าจะไปมาทุกคาเฟ่แล้วนะก็สังเกตเวลาลงรูปทีไรพี่ปายจะรู้ว่าที่ไหน <laughs> เก่งมากนะครับ สวัสดีพี่เบสด้วยนะครับผมอากาศอยู่ดีๆก็หนาวครับผม ใช่ไหมพี่เบสเพิ่งหนาววันนี้ใช่ไหมทุกคนกรุงเทพอ่ะผมก็เพิ่งสังเกต สวัสดีน้องเบสได้ยินคน <laughs> อะไรพี่พี่อีฟอันนั้นอะอะไรมันคืออะไรอะมันคืออะไรที่แบบว่าแช่น้ำแข็งไว้กัน กันโควิดอะมันคือวัคซีนใช่ไหมวัคซีนแก้รักษาโควิดใช่ไหมน้องโฟน่ารักขอบคุณครับพี่นันพัฒน์นะครับอดเข่าดาวเลยแมนครับผมอดเข่าดาวอดงานเลยนี่บ่มีงานเลยแล้วสะพานใหม่ร้านหมูกระทะปิดงี้จริงเหรอพี่ ปิดจริงเหรอแต่เขาว่าน่าจะปิดแหละเพราะว่าผมว่ากรุงเทพก็น่าจะร้านอะไรปิดกันแม่ร้องเกะโอ้โหสุดยอดครับผมคุณแม่ คุณแม่ร้องตีห้าหน้าเซเว่นเรียงครับพี่เอ เก็บตัวอยู่บ้านไม่ต้องไปเที่ยวไหนใช่แล้วครับผม จริงๆก็ไม่ต้องไปเที่ยวไหนหรอกครับ อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวไปนะครับ ปลอดภัยที่สุดเนาะนะครับ ให้สถานการณ์ดีขึ้น นั่นแหละ ดีขึ้นค่อยไป คิดถึงนะครับ คิดถึงเหมือนกันนะครับคุณเจมส์สวัสดีพี่นาตราดด้วยนะครับ ไม่หนาวเลยแค่เย็นใช่ไหมสวัสดีพี่เช่าด้วยนะครับผมมาเข้าดาวในฝันพร้อมกันนั่นแหละ จัดไป กรุงเทพหนาววันนี้เนาะวัคซีน <laughs> คักเนาะทางผุนเนาะคักเนาะแซ่วัคซีนแซ่อันแซ่แซ่น้ำแข็งไหมเห็นอยู่ไหมโอ้บ่ธรรมดาเด้เสียดายจังโฟกัสมาอุดรสองรอบแล้ว เสียดายเหมือนกันครับคุณแม่ไอ้นะ น้องเนยแต่น้องเนยมาเจอแล้วนะนะฮะก็โอเคโอเคเว้าเล่าแน่จ้าล่อเล่นเอาเว้าเล่าเว้าจังไดครับผมสบายสบายดีสบายดี สบายดีครับสปปลาวติครับ สบายดีสบายดี อยู่บ้านดีที่สุดเลยใช่แล้วป้าตีอยู่ไหนอยู่ชัยภูมิใช่ไหมถ้าอยู่บ้านตอนนี้ก็คงแบบเอ่อก่อกองไฟนะฮะก็กองไฟแล้วก็หมูกระทะนะครับผมขางกองเฟี้ยงนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราผมไปมาก่อนแล้วไงผมกลับบ้านมาก่อนแล้ว ผมก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับทีหลังนะครับ เพราะว่าผมไปไปกลับบ้านมาก่อนแล้วไปทำงานแล้วก็อยู่บ้านมาก่อนแล้วนะครับ ปีใหม่กินมาม่าไปเอออยากกินมาม่าเหมือนกันนะแต่เมื่อกี้ไม่ได้กินละเมื่อกี้สั่ง สั่งข้าวจี่ครับผม เพราะว่าเราย่างที่นี่เราก็ลองลองลอง search Grab ดูว่ามีข้าวจี่หรือเปล่าผมก็ลอง search เบิ่งนะสรุปมีครับก็เลยลองสั่งมาประมาณไม่เยอะนะประมาณสิบก้อนนะครับกะว่าจะกินตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้นะครับก็อยู่ได้สองสามวันอยู่นะข้าวจี่สิบก้อนนะครับ วันนี้เวลานี้ทุกปีอยู่ผาแต้มใช่แล้วครับพี่พรเวลานี้เราต้องอยู่ผาแต้มนะฮะคักจ้านะ <laughs> พีฟ บ่ธรรมดาต่อข้างคุณเนี่ยสวัสดีคุณพี่สไลด้วยนะครับผมมุกดาหารหนาวมาก เกือบอาบบ่น้ำอาบบ่ได้ต้องกั้นใจอาบน้ำได้ครับหันอาบปุ๊บเนี่ยมันสิอุ่นคักได้แม่นบ่เนาะน้ำหนาวๆเย็นๆเนี่ยอาบปุ๊บนี่อุ่นเลยชัยภูมิครับ สวัสดีครับคุณนกนะครับ วันนั้นน้องไปอยู่เหรอน้องไปหาโฟกัสอยู่ใช่ครับผม สวัสดีคุณยาธิดาคิดถึงจังเลยค่ะคิดถึงเหมือนกันนะครับน่ารักขอบคุณครับคุณสอนหรือเปล่า สอนหรือซัน กินข้าวจี่พวงนมย่างลูกชิ้นปิ้งเผื่อแล้วนะโอ้โหพี่อีฟจัดหนักมากเลยเหลือหมูกระทะนะครับเหลือหมูกระทะนะฮะตั้งเตาเลยนะครับ <laughs> โอ้ยมาพูดเลยแต่ของกินเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หิวแก๊ปมาหรือยังเนี่ยสั่งไปตั้งนานแล้วอดไปหน้าเวทีกันทั่วเกิดอะไรขึ้นเน็ตกระตุกเสยเอา Wi-Fi ได้นี่ Wi-Fi ได้นี่เพิ่งทำบาร์บีคิวหม่าล่าเฮ้ยหม่าล่าก็น่ากินหม่าล่าก็น่ากินเด้อพี่ไก่เข้าดาวที่บ้านใช่ครับผมตอนนี้อยู่กทมครับยังไม่ได้กลับบ้านเกิดเลยแต่ว่ากลับมาก่อนกลับไปก่อนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสก็คงกลับแหละสองสามวันนี้แหละกินหมูทะโอ้โหฟินข้างเสยงงเหมือนกันพี่พรอยู่ดีๆน้องเด็ดน้องเน็ตก็บอกว่าสัญญาณขัดข้องนะครับเป็นสลับเพื่อนมา นะค้างเสยบัดนี้ กระตุกเสยเอา มีใครยังอยู่ไหมครับ กระตุกตอนนี้ ยังอยู่บ่เนาะ กระตุกหรอบ่ หลุดหรอบ่นี่ ลองพิมพ์เข้ามาหน่อยเด้อใครยังอยู่นะฮะ มันกระตุกแล้วใช่ไหม น้องอยากเคาท์ดาวน์มั้ง กระตุกเลย กัดพูดอีสานแต่หน้าไม่ให้ <laughs> เว้า เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดครับอีสานนี่ ผมก็ ผมก็มาหัดนี่แหละครับ ผมก็มาหัดเว้าอีสานนี่แหละ <laughs> กระตุกนิดนึงอยู่จ้าหายแล้ว หายกระตุกแล้วใช่ไหมฮะ อยู่ใช่ไหมครับ โอเค อัน คือแบบว่าการใช้ชีวิตในช่วงปกติอะเวลาปีใหม่เข้าดาวเนี่ย ผมก็จะมีงานแทบทุกปีนะฮะ ปีนี้ก็เป็นอีกปีที่เป็นประสบการณ์ใหม่ที่แบบว่าไม่ได้อยู่ที่งานร้องเพลงนะครับ อยู่บ้าน อยู่ห้อง อยู่กรุงเทพผู้เดียวนะครับ แล้วคือประเด็นก็คือร้านข้างล่างก็ปิด ร้านข้าวปิด สิไปซื้อน้ำอันซูเปอร์ข้างล่างก็ปิดนะฮะ โอ้ย ใช้ชีวิตแบบว่างงๆนะฮะ ก็เลยไม่ต้องไปไหนเลยนะฮะ อยู่บ้านอย่างเดียวแล้ว เพิ่งหัดเหรอ ให้ร่างกายแข็งแรง เช่นกันนะครับ คุณนงเยาว์ ปีใหม่ขอให้มีความสุขมากเช่นกันนะครับ คุณยาธิดา อยู่ไสครับกรุงเทพอยู่แถวนี้แหละครับผม ยังอยู่ครับ โอเค ส่งข้าวจี่มาทางนี้เด้อหิวเด้ มามามาส่งมาพี่ ส่งที่อยู่มา เดี๋ยวส่ง ส่งไปให้กิน <laughs> กว่าจะถึงก็คง ข้าวจี่ก็คงแบบว่ากินไม่ได้แล้ว มันแข็งนะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ พี่เอ็ม เช่นกันนะครับผม พี่เอ็มเวสเกตนะฮะ อดไปผาแต้มเลยใช่ ผาแต้มเลย วันนี้ไม่จะกลับบ้านนะก็ตื่นสายก็เลยยังไม่ได้กลับนะ เพราะว่าเมื่อวานก็เราก็กว่าจะเสร็จภารกิจก็ค่อนข้างดึกอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอให้สถานการณ์นิ่งอีกสักสองสามวันก่อนแล้วกัน หน้าใสขอบคุณครับผม พี่นินา หรือนีน่านะ เซเว่นไงที่พึ่งยังก็ใช่พี่ จริงเซเว่นก็เป็นที่พึ่งของเรา แต่ตอนนี้ที่พึ่งที่แบบสะดวกสบายของเราคือสั่งอาหารแบบว่า Grab นะฮะ ง่ายที่สุดเลยฮะ อยากกินยังก็ได้กินครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เด้ เพราะว่าเราสั่งหลายแนวนะ อันยามคนหิวนี่ โอ้ย เวลาเราหิวๆนะ ไม่อยากจะพูดเลยนะฮะ อยู่กักตัวหรืออะไรเงี้ยเนี่ย เปลืองเงินครับผม <laughs> เดี๋ยวต้องไปซื้อ มีวิธีที่แบบว่าประหยัดตังค์ก็คือไปซื้อของแล้วก็เอามาทำกินเอง ต้มข้าวไปจั่งซั้น ซื้อของมาเฮ็ดกินเองนะครับ สิคือว่าอยู่ ถ้าได้ ถ้าได้ ถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายจนแบบว่าต้องกักตัวจริงๆก็คงต้องทำวิธีนั้น ไปซื้อของมาตุนแล้วก็ทำอาหารกิน มาเคาท์ดาวน์กันค่ะกับคุณแม่เร็วนะฮะเคาท์ดาวน์เผื่อด้วยนะครับผมคุณแม่ไอซ์นะฮะช่วงปีใหม่กินข้าวเซเว่น ไป ปิดเบิด แม่นบอ ดีแล้วครับปลอดภัยสุดใช่ไหมครับ ภาษาอีสานคำว่าตาสวน แปลว่าอะไร ตาสวนเหรอครับตาสวดหรือเปล่าครับ ตาสวนแปลว่าอย่างไร เมื่อคืนไม่ได้จับฉลากด้วยเลยโอ้เสียดายนะครับผมเมื่อคืนมีผู้โชคดีได้รับรางวัลกันเยอะเลยนะครับ อเมริกาก็เพิ่งเฮ้ยจริงเหรอครับ โอ้โห พี่ที่อยู่อเมริกาใช่ไหม สุดยอดเลยอ่ะเป็นยังไงบ้างครับฝั่งอเมริกาเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้ แกเป็นลูกครึ่งปะบอครับผมไม่ไม่ไม่ลูกครึ่งอะไรเลยครับผมอีสาน บ้านๆนี่แหละครับ ทำอาหารกินเองปลอดภัยที่สุดถูกต้องแล้วครับป้าตี แต่เราต้องไปซื้อตุนก่อน แต่วันนี้ไม่อยากออกไปไหนไงก็เลยอยู่ห้องทั้งวันเลยนะครับ จริงๆถ้าไม่มีงานอ่ะผมเป็นคนที่ติดห้องมากนะครับก็จะอยู่ห้องแบบตลอด นะครับ จับไม่เคยได้เลยใช่ไหมป้าตีอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันก็จะเป็นวันของเรานะฮะ สักวันสักวันก็จะได้เอง แล้วเราก็มีจะมีของมาแจกกันเรื่อยๆอยู่แล้ว เมื่อคืนไม่ได้ดูดูย้อนเอาอ้าวพี่แต้มพลาดได้ไงเนี่ยไปอยู่ไหนมาเมื่อคืนน่ะ หนาวมาก อเมริกาตอนนี้ลบหกโอ้โห อยากอยากไปสัมผัสอากาศแบบลบหกบ้างอะ คือผมไป ไปอเมริกา แล้วคือแบบไปตอนหน้าร้อนอะแล้วคือก็คือบรรยากาศก็คือเหมือนบ้านเราเลยอะตอนตอนร้อนๆนะผมก็เลย เสียดายมากนะแต่ตอนนั้นไปทำงานนะครับก็เลือกไม่ได้นะครับ อยากไปแบบอเมริกาตอนหน้าหนาว จริงถ้าโควิดหายนี่ อยากไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกันนะคือเคยไป ในชีวิตผมเนี่ยเคยไปต่างประเทศแค่ครั้งเดียวก็คือไปอเมริกานะครับแล้วก็ไปทำงานนะครับ สวัสดีครับพี่บีบี ไม่ได้ไปไหนครับจัดรายการ